สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่คนชนข่าวกับโมนายเย็นบุตรนะครับ มาพบกันในวันศุกร์ที่ 17 มิถุนายน 2565 ครับ และถือได้ว่าเข้าสู่วันที่ 114 แล้วนะครับ ของวิกฤตรัสเซียยูเครน ที่ในช่วงรอบวันที่ผ่านมามีความเคลื่อนไหวสำคัญเกิดขึ้นครับ เมื่อมีผู้นำ 4 ประเทศที่เป็นสมาชิกของสหภาพยุโรป เดินทางไปเยือนยูเครนครับ 4 ประเทศที่ว่าประกอบไปด้วย ผู้นำของฝรั่งเศส เยอรมนี อิตาลี และโรมาเนียถามว่าไปยูเครนทำไม เป็นการไปประกาศเพื่อให้การสนับสนุนการเข้าเป็นสมาชิก EU กับทางยูเครนเขา รวมถึงเป็นการสัญญาครับ ว่าทางกลุ่มจะมีการสนับสนุนความช่วยเหลือทางด้านอาวุธให้กับยูเครนเพิ่มเติมด้วย ยังจำกันได้ใช่ไหมครับ ก่อนหน้านี้มีมติทั้งจากของที่ประชุมย่อยกลุ่มนาโต้รวมไปถึงกลุ่มพันธมิตรของยูเครนนำโดยสหรัฐอเมริกาครับ ที่จะมีการทยอยจัดส่งอาวุธให้กับทางยูเครนอย่างต่อเนื่อง จับตาดูให้ดีครับโดยเฉพาะพื้นที่ภาคตะวันออกของยูเครน การสู้รบสมรภูมินี้จะมีความเปลี่ยนแปลงหรือไม่ แต่อีกด้านนะคุณผู้ชมครับที่ต้องเกาะติดอย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกัน นั่นคือวิกฤตราคาพลังงานนะครับ ให้คุณผู้ชมดูภาพราคาน้ำมันรอบวันที่ผ่านมาก่อนครับว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วผันผวนขนาดไหน จากกราฟคุณผู้ชมครับจะเห็นได้ว่ามีท้องช้างอยู่ท้องช้างที่ว่านี้คือการปรับลดลงของราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกครับโดยไปทำจุดต่ำสุดในรอบวันที่ผ่านมาไปแตะอยู่แถวๆ112 เหรียญต่อบาร์เรลนะครับถามว่าตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นเพราะมีรายงานข่าวครับว่าทั่วโลกเป็นกังวลเศรษฐกิจโลกอาจจะกำลังเข้าสู่ภาวะถดถอยเนื่องจากการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายของบรรดาธนาคารกลางทั่วโลกนำโดยสหรัฐอเมริกาที่เฟดเพิ่งจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายไป 0.75% นะครับถือว่าเป็นการปรับขึ้นครั้งเดียวแรงสุดในรอบ 28 ปีที่ผ่านมานับจากปีพ.ศ. 2537 ครับหรือแม้กระทั่งธนาคารกลางของอังกฤษที่มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายถึง 0.25% การปรับขึ้นดอกเบี้ยแรงแบบนี้หลายฝ่ายก็เลยเป็นห่วงครับต้นทุนการกู้ยืมแพงขึ้นคนใช้เงินกันน้อยลงอาจจะทำให้เศรษฐกิจโลกประสบกับภาวะถดถอยแต่คุณผู้ชมดูจากกราฟฮะ แป๊บเดียวจาก 112 เหรียญยังไม่ทันจะข้ามคืนเลยครับจู่ๆราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกเพิ่มขึ้นมาอย่างรวดเร็วครับแล้วมาอยู่แถวๆ117 เหรียญต่อบาร์เรลถามว่าเกิดอะไรขึ้นค่ำคืนที่ผ่านมามีรายงานข่าวนะครับว่าทางสหรัฐอเมริกาได้มีการประกาศมาตรการคว่ำบาตรกับทางอิหร่านเพิ่มเติมรวมไปถึงบริษัทของประเทศต่างๆที่ให้ความช่วยเหลืออิหร่านในการส่งออกปิโตรเคมีครับ ตลอดจนปัญหาเรื่องของอุปทานที่ทางลิเบียจะมีการผลิตน้ำมันดิบลดลงด้วยจากระดับ 1,200,000 บาร์เรลต่อวันจะเหลือเพียงแค่ 100,000 ถึง 150,000 บาร์เรลต่อวันเท่านั้น2แรงนี่แหละครับที่ทำให้ผลักดันราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกฟื้นตัวมาอย่างไวเลยนะครับ แล้วขณะเดียวกันประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐก็ยอมรับเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยว่าเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็จริงแต่รัฐบาลของไบเดนกำลังเร่งแก้ไขปัญหานี้อยู่เพราะตอนนี้ทางสหรัฐกำลังเผชิญกับราคาน้ำมันเบนซินที่สูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับ โดยกระทรวงพลังงานของสหรัฐมีการส่งหนังสือเชิญไปถึงบรรดาผู้บริหารบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ของสหรัฐอเมริกาเขารวมทั้งหมด 7 เจ้าด้วยกันครับประกอบไปด้วยมาราธอนปิโตรเลียมวาเลโรเอเนจีเอ็กซอนโมบิลฟิลิป 66 เชฟรอน BP แล้วก็เชลให้มาร่วมวงประชุมหารือกันในสัปดาห์หน้าแต่ทีนี้ในรายงานข่าวไม่ได้ระบุนะครับจะเป็นการหารือในรูปแบบไหนลักษณะใดรวมไปถึงวันเวลาที่แน่ชัดด้วยแต่หลักๆเข้าใจได้ว่าไบเดนน่าจะมีการเรียกร้องให้บรรดาบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่เพิ่มกำลังการผลิตเพื่อทำให้ราคาน้ำมันปลายทางที่เป็นราคาขายปลีกปรับลดลงมาให้ได้ครับ ขณะเดียวกันครับก็มีอีกหนึ่งกระแสข่าวว่าเดี๋ยวในเดือนหน้าครับประธานาธิบดีโจไบเดนจะเดินทางไปเยือนตะวันออกกลางเป็นครั้งแรกหลังจากรับตำแหน่งนะครับระหว่างวันที่ 13-16 กรกฎาคมนี้โดยจะบินไปยังอิสราเอล ปาเลสไตน์ ซาอุดิอาระเบียที่สำคัญคือซาอุดิอาระเบียนี่แหละครับจะเข้าพบกับเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซาลมานด้วยก็น่าจะเป็นการไปขอร้องให้ทางซาอุดิอาระเบียเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันเพื่อจะกดราคาน้ำมันให้ปรับตัวลดลงมาให้ได้ครับ ยังไม่พอคุณผู้ชมครับความผันผวนของราคาพลังงานไม่ได้มีเพียงแค่เฉพาะราคาน้ำมันดิบเท่านั้นก๊าซธรรมชาติครับ เพราะล่าสุดนี้นะครับทางด้านของรัสเซียมีความจำเป็นต้องตัดการส่งก๊าซให้กับทาง EU เพิ่มเติมเพราะมีปัญหาอยู่ที่ว่ามีการซ่อมบำรุงครับแล้วชิ้นส่วนบางอย่างต้องมีการส่งไปซ่อมบำรุงที่ประเทศแคนาดาแต่ติดขัดปัญหาอีกว่าพอซ่อมเสร็จจะนำชิ้นส่วนที่ว่านี้กลับเข้ามาใส่ยังท่อก๊าซที่ชื่อว่า Nord Stream แล้วปรากฏนำกลับเข้ามาไม่ได้เพราะไปติดมาตรการคว่ำบาตรที่ชาติตะวันตกใช้กับทางรัสเซียอีกครับก็จะทำให้เยอรมนีมีจำนวนของก๊าซธรรมชาติเนี่ยหายไปจากระบบประมาณ60%เลยนะครับก็เลยเป็นอีกหนึ่งปัจจัยครับทำไมราคาของก๊าซธรรมชาติในตลาดโลกถึงมีการฟื้นตัวหลังจากจู่ๆมีการปรับลดลงมาค่อนข้างจะหนักนะครับ แล้วทีนี้ครับเรื่องของสหรัฐอเมริกาที่เตรียมจะคว่ำบาตรอิหร่านเพิ่มเติมขณะเดียวกันความสัมพันธ์ของสหรัฐกับอิหร่านยังคงตึงเครียดอย่างหนักทั้งที่ก่อนหน้านี้ครับเหมือนมีความพยายามจะกลับมาสู่โต๊ะเจรจาหรือว่าการประชุมที่เกี่ยวข้องกับข้อตกลงนิวเคลียร์แท้ๆรวมไปถึงความตึงเครียดที่เกิดขึ้นระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลด้วยตกลงทิศทางราคาพลังงานตลาดโลกเป็นอย่างไรแล้วณขณะนี้สถานการณ์ตะวันออกกลางตึงเครียดขนาดไหนพักชมโฆษณาครู่เดียวครับกลับมาหาคำตอบกันต่อในช่วงหน้า
กับผมพลวัฒน์ผู้พิพัฒน์
และดิฉันอลิซาเบธแซดเลอร์ลีนานุชัย
ดิฉันกาญจนาทัพจีน และดิฉันวรุณวรรณวราศิลป์
เกาะติดทุกสถานการณ์ข่าวรอบวัน
ทันทุกสถานการณ์ข่าวทั่วโลก
วิเคราะห์ทิศทางเศรษฐกิจและการลงทุนรอบด้าน
ใน TNN News ข่าวเที่ยง
ทุกวันเวลา 11:30 น.ถึง 13 น.
TNN ช่อง 16 ทันโลก ทันเศรษฐกิจ ทันทุกความจริง ทันทุกแพลตฟอร์ม
เข้าสู่ฤดูฝนแล้วปัญหาน้ำท่วมฝนตกรถติดเป็นปัญหาที่คุณผู้ชมต้องเผชิญ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะเรามีตัวช่วยที่จะทำให้คุณผู้ชมโดยเฉพาะชาวกรุงเทพสามารถวางแผนรับมือกับปัญหาเหล่านี้ได้ นี่เลยค่ะ Line Official TNN Earth เริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกับเราก่อนในแอปพลิเคชัน Line บนมือถือของคุณ ด้วยการค้นหาพิมพ์คำว่า @TNNEarth จากนั้นกดแอดติดตาม Line Official TNN Earth จะแจ้งข่าวสภาพอากาศ เตือนภัยพร้อมรับมือล่วงหน้า เกี่ยวกับผลกระทบจากภาวะโลกร้อน เพื่อให้คุณรู้จริงทุกปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ส่งตรงถึงคุณผู้ชมทุกวัน และเมนูที่พลาดไม่ได้คือเช็คเรดาร์ฝนจากกรมอุตุนิยมวิทยา กดเข้าไปจะเจอกับแผนที่กลุ่มเรดาร์ฝนตรวจสอบได้ทั้งในกรุงเทพและพื้นที่อื่นๆทั่วไทยแบบนาทีต่อนาที ที่พลาดไม่ได้อีกคือ Rich Menu เตือนจุดน้ำท่วมจากสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานคร ฝนตกน้ำท่วมรถติดสามารถวางแผนรับมือได้ค่ะ เพียงแค่มี Line Official TNN Earth ค่ะ
กับผมพลวัฒน์ผู้พิพัฒน์
และดิฉันอลิซาเบธ แซดเลอร์ ลีนานุชัย
ดิฉันกาญจนาทัพจีน และดิฉันวรุณวรรณวราศิลป์
เกาะติดทุกสถานการณ์ข่าวรอบวัน
ทันทุกสถานการณ์ข่าวทั่วโลก
วิเคราะห์ทิศทางเศรษฐกิจและการลงทุนรอบด้าน
ใน TNN News ข่าวเที่ยง
ทุกวันเวลา 11:30 น.ถึง 13 น.
TNN ช่อง 16 ทันโลก ทันเศรษฐกิจ ทันทุกความจริง ทันทุกแพลตฟอร์ม
กลับเข้าสู่คนชนข่าวนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมกำลังวิดีโอคอลกับทางอาจารย์ภาควิชาอิสลามการเมืองประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยนานาชาติอัลมุสตอฟาประเทศอิหร่านและท่านเป็นนายกสมาคมนักเรียนเก่าไทยอิหร่านด้วยนะครับผมอยู่กับทาง Dr.เลอพงษ์ ซายิดครับอาจารย์เลอพงษ์สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับคุณโมไนและท่านผู้ชมที่รักทางบ้านทุกท่านนะครับ
ต้องให้อาจารย์เท้าความเดิมตอนที่แล้วก่อนครับเพราะว่าครั้งสุดท้ายที่เราคุยกันตอนนั้นทางสหรัฐอเมริกากลับเข้าสู่วงเจรจา JCPOA ในฐานะผู้สังเกตการณ์ของการจัดทำข้อตกลงนิวเคลียร์แล้วจู่ๆทำไมเรื่องนี้ถึงหายไปอาจารย์เกิดอะไรขึ้นครับ
จริงๆแล้วนะครับคุณโมไนครับการเจรจาเนี่ยไม่ได้เงียบหายไปนะครับเพียงแค่ว่า ทุกวันนี้เองทีมเจรจาจากอิหร่านก็อยู่ที่กรุงเวียนนา นะครับแล้วก็มีขั้นตอนการเจรจาอย่างต่อเนื่องแต่ว่าสื่อหลักๆค่อนข้างที่จะไปโฟกัสข่าวสงครามยูเครนกับรัสเซียมากกว่านะครับ ส่วนสาเหตุที่ทำให้การเจรจาในครั้งนี้เนี่ยมันล่าช้ากว่าทุกครั้งเนี่ยเป็นเพราะว่าเป็นความต้องการของชาติตะวันตกนะครับรวมทั้งอิสราเอลด้วยที่ ไม่ต้องการให้การเจรจานั้นบรรลุผลเพราะหากการเจรจาบรรลุผลนะครับก็จะทำให้อิหร่านนั้นกลับเข้ามาก้าวกระโดดในเรื่องภาคอุตสาหกรรม เศรษฐกิจและการลงทุนนะครับและจะมีบริษัทหลายบริษัทจากทั่วทั้งโลกตลอดจนรัฐบาลเองเนี่ยเข้ามา จับจ่ายและก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศอิหร่านและเมื่อใดก็ตามที่อิหร่านมีเศรษฐกิจที่ดีมากยิ่งขึ้นก็ถือว่าเป็นภัยคุกคามของสหรัฐ และอิสราเอลในภูมิภาคนี้นะครับ
แสดงว่าในการเจรจาคือคุยต่อรองกันมาครึ่งปีแล้วนะอาจารย์ครับคือมีข้อตกลงส่วนไหนที่อิหร่านยื่นไปชาติตะวันตกทำไม่ได้หรือข้อตกลงส่วนไหนชาติตะวันตกยื่นมาแล้วอิหร่านทำไม่ได้ไหมครับ
ครับมีครับข้อตกลงที่ทางชาติตะวันตกนะครับโดยสหรัฐเนี่ยหยิบยื่นให้คณะผู้เจรจา บอกกับอิหร่านให้ยกเลิกข้อตกลงนี้ก็คือการยุติการพัฒนาขีปนาวุธของ IRGC และการห้ามช่วยเหลือประเทศปาเลสไตน์ตลอดจนห้ามช่วยเหลือขบวนการต่อสู้ที่อยู่ในภูมิภาคตะวันออกกลางโดยเฉพาะขบวนการในฮามาสในปาเลสไตน์และก็ขบวนการฮิสบุลลอฮ์ในประเทศเลบานอนนี่เป็นข้อเสนอนะครับที่ทาง สหรัฐได้เรียกร้องแต่ทางอิหร่านเองนะครับไม่ตอบรับข้อเรียกร้องอันนี้เพราะว่าถือว่าเป็น ความสำคัญที่จะต้องผลิตขีปนาวุธเพื่อป้องกันภายในประเทศและ IRGC นั้นไม่ใช่เป็นกลุ่มกองทัพผู้ก่อการร้ายแต่เป็นกองทัพที่ช่วยเหลือนะครับและปกป้องมาตุภูมิของประเทศมากกว่าเมื่อเงื่อนไขเหล่านี้นะครับได้ถูกหยิบยกขึ้นมา
ครับ
ในการเจรจาเนี่ยจึงถูกปฏิเสธโดยอิหร่านนะครับแต่ที่น่าสังเกตนะครับคือหลังจากที่ คณะของผอ.ของ IAEA เนี่ยเดินทางเยือนอิสราเอลนะครับเมื่อประมาณ ไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ครับ
เมื่อกลับไปสู่โต๊ะ ที่ประชุมของคณะ IAEA ซึ่งมีประมาณ 35 ชาติด้วยกันก็ออกมาแถลงประณามโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านถึง 30 ชาติด้วยกันนะครับมีวีโต้เพียงแค่รัสเซียกับจีน 2 ชาติและงดออกเสียงประมาณ 3 ชาติด้วยกัน หลังจากที่มีการ ประณามอิหร่านเกี่ยวกับเรื่องโครงการนิวเคลียร์นะครับที่อิหร่านได้ยึดตามมาตรฐานและข้อตกลงเดิมตั้งแต่ปี 2015 นะครับมีการติดกล้อง CCTV ตรงไปยัง IAEA อิหร่านก็ได้ถอดกล้อง CCTV ออกทั้งหมดนะครับและก็บอกว่าเราได้ดำเนินการตามมติข้อตกลงเดิมทุกประการแต่ว่าทาง
ครับ
ตะวันชาติตะวันตกนะครับและ P5+1 เนี่ยไม่ได้ทำตามข้อตกลงนะครับดังนั้นก็ไม่จำเป็นที่เราจะต้อง อยู่ภายใต้นะครับข้อตกลงเดิมโดยการให้มีกล้อง CCTV ติดตั้งไว้และก็กำหนดให้แร่ยูเรเนียมของอิหร่านนั้นไม่สามารถสกัดบริสุทธิ์ได้ถึง 6% ณ ตอนนั้นเองนะครับและตอนนี้ประธานาธิบดีราอิซีของอิหร่านจึงออกมาประกาศกร้าวว่าเราจะต้องใช้นโยบายนะครับ
ครับ
รับมือชาติตะวันตกโดยใช้วิธีแข็งกร้าวจึงประกาศให้โครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านเร่งเสริมแร่ยูเรเนียมนะครับและเครื่องหมุนเวียนให้มีประสิทธิภาพความบริสุทธิ์มากยิ่งขึ้นและขณะนี้เองนะครับแร่ยูเรเนียมบริสุทธิ์มีถึง
อืม
18% ด้วยกันแล้วนะครับ
ครับ ด้วยความที่ข้อตกลงเดิมก็ยังไม่ได้ข้อสรุปการเจรจาก็ยังไม่ได้ข้อสรุปแล้วล่าสุดเห็นทางสหรัฐมีการคว่ำบาตรอิหร่านเพิ่มเติมอันนี้ตกลงเกิดจากสาเหตุอะไรครับอาจารย์
จริงๆแล้วนะครับสหรัฐยังไม่ได้คว่ำบาตรอิหร่านโดยตรงเพิ่มขึ้นนะครับแต่การคว่ำบาตรครั้งที่แล้วเนี่ยถือว่าเป็น maximum sanction อยู่แล้วโดยประธานาธิบดีอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แต่ครั้งนี้เองนะครับสหรัฐได้คว่ำบาตร2บริษัทด้วยกันที่อยู่ในฮ่องกงนะครับแล้วก็3แห่งที่อยู่ในอิหร่านและ4แห่งที่อยู่ในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ตลอดจนนะครับนายจิงเฟินเกาชาวจีนและก็นายมุฮัมมัดซาอิดรุกนุดดีนบอสชาวอินเดียที่มีส่วนช่วยเหลือในการส่งออกเปโตรเคมีภัณฑ์ของอิหร่านดังนั้นเนี่ย
อ๋อ ครับ ครับ
การคว่ำบาตรจึงเกิดขึ้นกับบริษัทต่างๆเหล่านี้ส่วนอิหร่านนั้นถือว่าเป็น maximum sanction อยู่แล้วณวันนี้คือไม่มีอะไรที่จะมา sanction เพิ่มเติมในอิหร่านได้แล้วครับ
ครับเขามีการระบุเหตุผลรายละเอียดมาไหมว่าการที่มีการไปคว่ำบาตรบริษัทที่อาจจะทำมาค้าขายกับทางอิหร่านสาเหตุเกิดจากอะไรหรือตั้งใจทำแบบนั้นอยู่แล้วครับ
เขาตั้งใจจะทำแบบนั้นอยู่แล้วครับก่อนหน้านี้ก็มีบริษัทที่ทำการค้ากับอิหร่านนะครับประมาณ400กว่าบริษัทด้วยกันที่ถูกสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ sanction แล้วก็อายัดนะครับเงิน และปัจจุบันนี้เองก็ยังคงมี
ครับ
list รายชื่อบริษัทที่ทำการค้ากับอิหร่านถูก sanction มาเรื่อยๆนะครับ ถือว่าเป็นนโยบายของสหรัฐอยู่แล้วนะครับในเรื่อง
โห
sanction ในเรื่องนี้
ครับตรงส่วนนี้เองอาจารย์ครับมีผลต่อราคาน้ำมันในตลาดโลกมากน้อยขนาดไหนอาจารย์มองยังไงบ้างครับ
ครับเรื่อง ราคาน้ำมันตลาดโลกเนี่ยผมขอเรียนแบบนี้ดีกว่าหลังจากที่สหรัฐเพิ่มมาตรการคว่ำบาตรบริษัทเอกชนของอิหร่าน และจีนได้เพิ่มนะครับทำให้เพิ่มกำลังการผลิตจึงทำให้น้ำมันดิบนั้นค่อนข้างที่จะเพิ่มขึ้นแต่ปัญหาอยู่ตรงที่ว่า หลังจากสงครามยูเครนและรัสเซียเนี่ย รัสเซียเองนะครับได้ ลดการผลิตน้ำมันถึง 1.2 ล้านบาร์เรลต่อวัน หรือประมาณ 9% ด้วยกัน วันนี้เองนะครับทุกวันนี้เองรัสเซียผลิตวันละ 9.16 ล้านบาร์เรลต่อวัน และ ลิเบียเองนะครับก็ลดการผลิตจากวันละ 1.2 ล้านบาร์เรลเหลือวันประมาณ 100,000 ถึง 150,000 บาร์เรล ตรงนี้เองนะครับจึงทำให้ราคาน้ำมันในตลาดโลกเนี่ยผันผวนอย่างมากนะครับ ประกอบกับที่ว่าสหรัฐเนี่ยห้ามอิหร่านขายน้ำมัน
ครับ
อิหร่านเองมีศักยภาพในการผลิตน้ำมันอยู่วันหนึ่งประมาณ 2.8 ถึง 3 ล้านบาร์เรล ท่ามกลางวิกฤต sanction นะครับและใช้ในประเทศในประมาณ 85 ล้านลิตร หรือประมาณ 150,000 นะครับบาร์เรลต่อวัน ซึ่งค่อนข้างที่จะ
ครับ
ไม่มากนะครับยังเหลืออีกประมาณ 2 ล้านกว่าที่สามารถจะส่งออกได้
โอ้โห
ดังนั้นเองนะครับราคาน้ำมันเมื่อวานนี้ถ้าเราดูนะครับที่ WTI หรือ West Texas เนี่ยซื้ออยู่ขายอยู่ที่ประมาณ 117.59 ดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้น
ครับ
2.28 นะครับและราคาน้ำมัน Brent Crude อยู่ที่ 119.81 และนอกเหนือจากนั้นก็เป็นดูไบ Crude นะครับที่มีการเพิ่มขึ้นของราคาน้ำมันในตลาดโลก
ครับคือฟังแบบนี้ดูเหมือนว่าความจริงถ้าหากมีการผ่อนปลนมาตรการคว่ำบาตรได้อิหร่านพร้อมส่งออกน้ำมันทันทีเพราะผลิตเหลือจากการใช้งานในประเทศอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ ถ้าเกิดผ่อนปรนในเรื่องนี้นะครับ อิหร่านสามารถส่งออกได้ณขณะนี้นะครับ ประมาณวันหนึ่ง 2.8 ล้านบาร์เรล ต่อวันและสามารถเพิ่มการผลิต เพราะว่าลบถ้า lift sanction เมื่อไหร่เนี่ยก็จะทำให้อิหร่านสามารถซื้อเทคโนโลยีใหม่ๆมา overhaul เครื่องนะครับ สามารถขุดเจาะน้ำมันและสามารถเพิ่มการผลิตได้ถึงวันละ 6 ล้านบาร์เรล ดังนั้นเนี่ยราคาน้ำมันที่มันได้แพงและส่งผลกระทบทั่วโลกโดยเฉพาะประเทศไทยของเราเนี่ยต้องบอกว่าโจทย์หลักๆ ก็คือสหรัฐอเมริกานะครับที่ทำให้ราคาน้ำมันทั่วทั้งโลกนั้นมันแพงยิ่งขึ้น ถ้าเกิดสหรัฐนะครับ ยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรต่างๆ กับนานาประเทศเนี่ยโอเปกก็สามารถที่จะป้อนน้ำมันให้ทั่วโลกเนี่ยสามารถบริโภคใช้ในราคาที่มันคุ้มทุนนะครับ วันนี้นะครับคุณโมไนจาก sanction ที่มีนะครับในอิหร่านต้องนานแล้วเนี่ยราคาน้ำมันของอิหร่านยังคงพยุงอยู่ที่ลิตรละ
ครับ
15,000 ริยาลหรือตกเป็นเงินไทยที่ผมบอกไปเมื่อ หลายปีที่แล้วที่คุยกับคุณโมไน 1.5 บาทนะครับคือ1บาท50 สตางค์ทุกวันนี้เองราคาน้ำมันในอิหร่านนะครับอยู่ที่ 1.5 บาทไม่ถึง 2 บาทด้วยกัน ดังนั้นเนี่ยโอกาสดีๆเหล่านี้เนี่ยถูกสกัดกั้นโดยอำนาจของสหรัฐอเมริกาทำให้ วิกฤตราคาน้ำมันแพงเนี่ยมันได้ส่งผลทำให้สินค้าอุปโภคบริโภคนั้นมันแพงขึ้นตามไปด้วย อัตราเงินเฟ้อนะครับจึงเกิดขึ้นในหลาย ๆ ประเทศและทำให้สินค้าต่างๆ ซึ่งเป็นสินค้าหลักเนี่ย มีราคาเพิ่มสูงยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
ครับในมุมอาจารย์มองว่าตอนนี้ผู้นำของสหรัฐเริ่มเหลือทางเลือกน้อยลงแล้วหรือยังแล้วมีโอกาสจะยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรกับทางอิหร่านมากน้อยขนาดไหนครับ
ผมคิดว่าทางโจไบเดนเองนะครับก็คงต้องรับนโยบายนะครับจากกลุ่มทุนยิวนะครับและกลุ่มไซออนิสต์โดยเฉพาะอิสราเอลโอกาสที่จะยกเลิกมาตรการต่างๆ ต่ออิหร่านนะผมมองว่าคงยากนะครับถ้าล่าสุดเนี่ยเราได้ติดตามข่าวยังพบว่าหลังจากปี 2012 นะผมจำไม่ผิดเนี่ยโจไบเดนได้มีโอกาสเดินทางเยือนตะวันออกกลาง
ครับ
แต่อีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยถือว่าเป็นการเดินทางครั้งแรกของเขาไปในหลายประเทศตะวันออกกลางโดยเฉพาะประเทศซาอุดิอาระเบีย เพื่อต้องการจะ ห้อมล้อมอิหร่านนะครับและต้องการที่จะหาวิธีในการสกัดนะครับอิหร่านเพราะอิสราเอลเองต้องการที่จะเปิดศึกสงครามแต่ต้องการให้สหรัฐนั้นนะครับได้เป็นผู้นำร่องและอิสราเอลจะร่วมด้วยและ ในเขตตะวันออกกลางนี้มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่นานาประเทศที่เป็นเพื่อนบ้านของอิหร่านจะต้องเข้าร่วมด้วย อิสราเอลไม่สามารถที่จะส่งเครื่องบินนะครับถึงแม้ว่าจะเป็น F-35 มาถล่มที่อิหร่านแล้วบินกลับไปได้เพราะว่าต้องแวะเติมน้ำมันเหมือนที่เป็นข่าวว่าจะใช้ฐานที่ไซปรัสแต่อิหร่านก็ออกมาขู่ว่าถ้าชาติใดก็ตามให้อิสราเอลเป็นที่พักพิงในการเติมเชื้อเพลิงเพื่อมาถล่มเหล่าชาตินั้นถือว่าเข้าสู่สงครามร่วมกับเราดังนั้นเนี่ยโจไบเดนจะต้องหา
ครับ
นะครับ พันธมิตรทางด้านความมั่นคงของตนเองนะครับและก็ต้องเดินทางเดินสายเพราะก่อนหน้านี้เองประธานาธิบดีนัฟตาลีเบนเนตของอิสราเอลก็ใช้โอกาสนี้เดินทางไปหลายประเทศมุสลิมด้วยกันนะครับเพื่อที่จะ
ครับ
หาพันธมิตรในการโจมตีอิหร่านครับ
ครับเดิมทีความสัมพันธ์ระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลก็ระหองระแหงกันอยู่แล้วแล้วเห็นว่าล่าสุดนี้ยิ่งตึงเครียดหนักกว่าเดิมอีกเพราะมีการเสียชีวิตของทหารชั้นผู้ใหญ่ของกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิหร่านหรือ IRGC อาจารย์เล่าให้ฟังก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
ครับจริงๆแล้วความระหองระแหงหรือไม่เบื่อไม่เมาระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านมีมาอย่างนานนะครับ
อาจารย์ครับ ทีมงานเดี๋ยวติดต่อกลับไปมา
รอบสังหารที่หน้าบ้านของตนเองและทาง
อาจารย์ เชิญอาจารย์ครับขออีกรอบนึงเกิดอะไรขึ้นนะอาจารย์ครับ
ครับก่อนหน้านี้นี่คืออิสราเอลกับอิหร่านเนี่ยถือว่าเป็นปฏิปักษ์มาอย่างช้านานนะครับ และก็ทำให้วิกฤตอันนี้มันรุนแรงยิ่งขึ้นหลังจากที่อิสราเอลได้ส่ง ผู้ชาวอิหร่านก็ดีหรือว่าชาวอิสราเอลหรือว่าชาวฝักใฝ่ ไซออนิสต์ก็ดีเนี่ยมาลอบสังหารอดีตผบ.ระดับสูงคนหนึ่งของ IRGC ทำให้สถานการณ์มันรุนแรงยิ่งขึ้นแต่อิหร่านก็ยังคงใช้มาตรการตาต่อตาฟันต่อฟันนะครับคือเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาอิหร่านก็ใช้โดรนไปถล่มนะครับอดีตหัวหน้ามอสซาดที่อยู่ที่จังหวัดเออร์บินของประเทศอิรักทำให้ เสียชีวิตลงนะครับและหลังจากนั้นเองเนี่ยผมอยากจะบอกแบบนี้ครับว่าคุณโมไนในเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ช่วงนี้ระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลค่อนข้างที่จะถึงวิกฤตขั้นสูงสุดแล้วโอกาสที่สงครามจะเกิดขึ้นผมมองว่าอาจจะเกิดขึ้นในอาจจะไม่ช้าถ้าสหรัฐอเมริกาและซาอุดิอาระเบียและอีกหลายชาติในยุโรปเองเนี่ยเล่นด้วยนะครับเพราะว่านอกจากนี้เนี่ย อิสราเอลเองนะครับก็เจอกับภัยต่างๆที่อิหร่านได้ตอบโต้ก่อนหน้านี้อิสราเอลได้เข้ามาโจรกรรมทางสงครามไซเบอร์ที่โรงงานนิวเคลียร์นาทานและล่าสุดที่เกรมอนชาบางครั้งเนี่ยใช้โดรนบินมาจากอาเซอร์ไบยันมาถล่มนะครับโรงงานต่างๆของอิหร่านอิหร่านก็ใช้มาตรการนี้ตอบโต้อิสราเอลซึ่งอิหร่านได้เข้าไปทำลายนะครับ ถือว่าเป็นโรงงานไฟฟ้าที่สำคัญของอิสราเอลเกิดการไฟไหม้ฐานทัพอิสราเอลแล้วก็เกิดไฟไหม้โรงกลั่นน้ำมันและที่ล่าสุดเนี่ยคือไฟไหม้ ที่เกิดขึ้นเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับโรงงานนิวเคลียร์ดิโมนาของอิสราเอลซึ่งนักวิเคราะห์มองตรงกันว่าอันนี้เป็นสงครามไซเบอร์ที่เกิดขึ้นระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลแต่อิหร่านจะไม่เป็นผู้เริ่มก่อนนะครับอิหร่านจะใช้ทฤษฎีตาต่อตาฟันต่อฟันดังพระดำรัสของพระผู้เป็นเจ้าที่บอกว่าเราจะต้องไม่เริ่มก่อนแต่ถ้าหากเราถูกกระทำให้เรากระทำตอบโต้เยี่ยงนั้น
ครับ
และล่าสุดนะครับคุณโมไนที่ผมอยากจะฝากบอกอันหนึ่งคือหน่วยแฮกเกอร์ของอิหร่านเนี่ยสามารถเข้าไปโจรกรรมนะครับและไปล้วงข้อมูลระบบไฟฟ้าของอิสราเอลได้เกือบทั้งหมดและได้เข้าไปล้วงข้อมูลฐานสำคัญในการผลิตอาวุธของอิสราเอลได้ทั้งหมดและทีมแฮกเกอร์นี้นะครับโดยใช้ชื่อว่าไม้เท้าโมเสสไม้เท้าของโมเสส
ครับ
ได้ส่งข้อความนะครับเมื่อวานนี้ไปยังนัฟตาลีเบนเนตนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลถือว่าเป็นข่าวที่ใหญ่มากนะครับแต่ผมไม่ทราบว่าเมืองไทยออกข่าวหรือเปล่าข้อความนั้นส่งไปเป็นภาษาฮิบรูของอิสราเอลเลยว่าคุณเบเนต
ครับ
หากความชั่วร้ายของคุณที่ทำการต่อต้านของต่อเรายังคงดำเนินต่ออยู่นั้นคุณจะพบเห็นการกระทำของเราในอิสราเอลที่มันเกิดขึ้นเนี่ยถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นเพียงเท่านั้นสิ่งนี้ผมถือว่า
ครับ
<laughs> อิหร่านได้โชว์ให้เห็นนะครับว่าศักยภาพในแฮกเกอร์ของเขาที่มีและการเข้าไปทำลายระบบต่างๆของอิสราเอลนั้นมันมีประสิทธิภาพและเช่นเดียวกันอิสราเอลก็ใช้วิธีนี้นะครับในการโจรกรรมข้อมูลต่างๆของอิหร่านเหมือนกันแต่อิสราเอลนะครับที่ ปัจจุบันนี้เองอิสราเอลเนี่ยเหมือนกับ มีความริเริ่มที่ต้องการจะทำสงครามกับอิหร่านเพราะถ้าเราเห็นนะครับล่าสุดนี้อิสราเอลได้ยิงขีปนาวุธทำลายโกดังถึง3แห่งที่อิสราเอลอ้างว่าเป็นคลังแสงของอิหร่านในสนามบินซีเรีย
ครับ
และได้ทำลายรันเวย์ในสนามบินเพื่อถ่วงเวลานะครับในการขนถ่ายอาวุธออกไปให้ล่าช้าให้นานที่สุด
อืมอืม
เพราะช่วงนี้เองนะครับคุณโมนายอิสราเอลกำลังเร่งคัดแยกก๊าซในแหล่งคาริชในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนซึ่งติดกับพรมแดนของเลบานอน
ครับ
และเป็นพื้นที่ข้อพิพาทระหว่างเลบานอนกับอิสราเอลว่าตรงนี้มันเป็นของใครกันแน่อิสราเอลเนี่ยต้องการที่จะ รีบนะครับเร่งในการขนย้ายออก
ครับ
และต้องการที่จะทำลายนะครับการลำเลียงอาวุธตามที่เขาอ้างทำลายสนามบินคืออิสราเอลใช้เครื่องบินมาถล่มที่สนามบินของซีเรียเนี่ยโดยที่ว่าไม่มีชาติไหนในโลกได้ประณามมีแต่อิหร่านและก็รัสเซียที่ได้ออกมาประณามดังนั้นเนี่ยในวันนี้ถ้าจะถามว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับก็คือปัญหาของสหรัฐและอิสราเอลที่ต้องการจะทำลายและจะสร้างสงคราม
อืม ครับ ครับ
ส่วนเรื่อง IAEA นะครับอิหร่านเป็นสมาชิก ถาวรของ IAEA หรือสำนักงานปรมาณูสากลตั้งแต่ปี 1958 หรือประมาณ
ครับครับ
64 ปีที่แล้วที่อิสราเอลได้ตั้งเพิ่งตั้งขึ้นมาเพียงแค่
อืมอืม
10 ปี แต่วันนี้เองนะครับอิสราเอลยังไม่ยอมรับเป็นสมาชิกของ
อืม
IAEA ในขณะที่ว่าแหล่งข่าวยืนยันว่าอิสราเอลมีหัวรบ
ครับ
90 ถึง 200 ลูกด้วยกัน แต่ IAEA ก็ยังคงเดินทางไปเจรจานะครับกับนัฟตาลีเบนเนต
ครับ ครับ
แต่อิหร่านเองที่เป็นสมาชิกถาวรและเปิดโอกาสให้มีการเข้ามาตรวจสอบอย่างหลายต่อหลายครั้งพร้อมให้ติดกล้อง
อืม
แต่อิหร่านถูกมองว่าเป็นขบวนการผู้ก่อการร้าย
ครับ
และกลัวว่าจะนำการพัฒนาพลังงานนิวเคลียร์นั้นไปผลิตอาวุธนิวเคลียร์หรือติดหัวรบนิวเคลียร์นั่นเองครับ
อืม ครับครับ ฟังจากที่อาจารย์เล่ามาแล้วยิ่งค่อนข้างเป็นภาพที่ชัดเจนของยุคโลกแบ่งขั้วนะอาจารย์ครับแล้วทีนี้เองเนี่ยด้วยความที่ณเวลานี้อีกซีกหนึ่งคือทางรัสเซียความสัมพันธ์ระหว่างอิหร่านกับรัสเซียเป็นยังไงบ้างครับ
ความสัมพันธ์ของอิหร่านและรัสเซียนะครับต้องสืบเนื่องไปตั้งแต่ อดีตแล้วนะครับเขามีข้อตกลงร่วมกัน 20 ปีระหว่างสองชาติในประเด็นต่างๆ รัสเซียเองกำลังมีนโยบายที่จะตั้งกลุ่มประเทศ G8 ขึ้นมานะครับร่วมจีนอิหร่านรัสเซียและอีก5ชาติด้วยกันเพื่อมาคานอำนาจนะครับของกลุ่ม G7 ของสหรัฐอเมริกาซึ่งล่าสุดเนี่ยมีการจัดฟอรัมนะครับหรือ
อืม
Saint Petersburg International Economic Forum หรือ SPIEF ครั้งที่ 25 ระหว่างวันที่ 15 ถึงวันที่ 18 มิถุนายนที่ผ่านมาเนี้ย
ครับ
อิหร่านก็ได้เข้าร่วมนะครับและมีอีก441 ชาติที่ได้เข้าร่วมมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของหลายชาติถึง 43 ชาติมีผู้คนเข้าร่วม
อืมอืม
13,500 คน
ครับ
ดังนั้นในการเข้าร่วมของอิหร่านนะครับถือว่าเป็น ความร่วมมือที่เกิดขึ้นอย่างตลอดส่วนเรื่องสงครามระหว่างรัสเซียกับ ยูเครนนั้นอิหร่านไม่ได้ประณามรัสเซียแต่ไม่เห็นด้วยกับการทำสงครามและพร้อมที่จะเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยให้ มีการยุติสงครามในครั้งนี้ครับ
ครับ อาจารย์ขออภัยเวลาหมดเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะอาจารย์ครับวันนี้ขอบพระคุณสำหรับข้อมูลมากเลยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ยินดีเลยครับข้อมูลยังมีอีกเยอะไว้พบกันครั้งหน้าครับ
นี่แหละคุณผู้ชมฮะ
สวัสดีครับผม
หนึ่งในที่มาทำไมราคาน้ำมันดิบตลาดโลกถึงแพงแบบนี้เพราะมาตรการคว่ำบาตรที่มีต่ออิหร่านนี่แหละครับหมดเวลาคนชนข่าวในวันนี้แล้วนะครับพบกันได้ใหม่วันจันทร์หน้า บ่ายโมงครึ่ง วันนี้ผมโมนายและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ